พี่น้องเอ๋ย หลังจากลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลแล้ว แต่พี่น้องก็ยังบ่ผ่านขั้นตอนที่ 2 อีเฮ็ดจั่งใด พี่น้องก็ต้องกลับเข้ามาแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ 2 มันอีมีสองกรณีที่ผิดพลาดเด้อค่ะพี่น้อง กรณีที่ 1 พี่น้องกรอกข้อมูลบ่ตรงกับบัตรประชาชน พี่น้องก็กลับมากรอกข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่ง บางเทื่อพิมพ์ไปพิมพ์ไป พี่น้องก็ตาลาย พี่น้องก็กลับมาพิมพ์ให้มันถูก แล้วก็ทำการสแกนใบหน้าใหม่อีกรอบ กรณีที่ 2 พี่น้องสแกนใบหน้าจั่งใดก็บ่ผ่าน เกิดจากพี่น้องต้องไปเบิ่งที่บัตรประชาชนของพี่น้องเด้อ ว่าบัตรประชาชนของพี่น้องเป็นรูปแบบใด พี่น้องก็ต้องเฮ็ดผมเฮ็ดหน้าให้มันคือบัตรประชาชนเด้อค่ะพี่น้อง แต่พี่น้องบางคนสงสัย อ้าว ตอนถ่ายบัตรประชาชนคือผมยาวละบัดเนี่ย แต่ตอนนี้คือตัดผมสั้นแล้ว วิธีแก้ไขปัญหาก็คือ พี่น้องต้องได้ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ละค่ะ ค่อยจั่งกลับมาสแกนใบหน้าถึงอีผ่าน อันนี้ก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆ มาฝากพี่น้องกันเด้อค่ะ